ขี่มอเตอร์ไซค์ขับไปซื้อข้าวซื้อปลา
เข้ากับชีวิต
เอ๊ะเมียโทรมา ถามว่าไอ้ยาอยู่ไหน พี่ก็ตลกไป
ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเด็กชายมานะ
<laughs> มานะอเนกลาภ
อาเฮีย
อย่าลากเฮียยาวเดี๋ยวเป็นอย่างอื่น โอ้แต่บิดมอเตอร์ไซค์หน้าตั้งไปฆ่ามัง แล้ว
สัญญานะว่าพรุ่งนี้มึงจะไม่ออกไปไหน
ไอ้ยาวังนี้ทั้งยางทั้งแม็กได้มาครบแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแยกกันไม่ได้แล้วเพราะพวกกลางวังแยกมาแล้ว
ใช่แยกทางกันมาแล้ว
เออ
เออแยกมาล้าน
หัวไปกอง
สัญญากับหนังนะ
สัญญาเมื่อสายัง
ว่าเราจะไม่ยักจักกัน
<laughs> เฮาเฮา วังนี้ไม่หองซะแล้ว
วาสนาพี่บุญนำเข้ามาช่วยแล้วเหรอ
บุญนำกำลังมาช่วยแล้วจ้ะ
ตายแล้วและไอ้นะกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ม
นะเอ้ย
ี เวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอย เงาหงอยใจลอยคอยหา
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขับไปซื้อข้าวซื้อปลา
เข้ากับชีวิต
เอ๊ะเมียโทรมา ถามว่าไอ้ยาอยู่ไหน พี่ก็ตลกไป ไม่ต้องโจ๊กโจ๊กอะโจ๊กโจ๊กชอบ
ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเด็กชายมานะ
<laughs> มานะอเนกลาภ ไอ้ยา
ไอ้ยา
อาหมวย หมวยหมวยหมวย
อาเฮีย
อย่าลากเฮียยาวเดี๋ยวเป็นอย่างอื่น ไอ้ยา
เฮ้ย
เอาหมวยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ว่าไม่ยอมจริงๆด้วยอ่ะ ว่าไม่ยอมเลยอ่ะหนังไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรอ่ะ
นะต้องช่วยหนังด้วยอ่ะ
นะต้องช่วยหนังใครทำปลาหนังบอกอ้วมา
ไอ้นายไอ้นายที่มาเป็นง่อยเอ๊ะมาไงมาเป็นง่อยนะไอ้นาย
ไอ้นาย
ใช่แล้วอ่ะไอ้นาย
มึงทำอะไร
มันจับตัวหนังมานะ
ไอ้ยา
จับตัวหนังมาจะให้หนังแต่งงานอ่ะ
ไอ้ยา
ไอ้นายมาบอกว่ามันต้องการจะให้หนังกับหน้ายัดกันอ่ะ
มึงบอกว่ายังไง
มันจะให้เราสองคนอ่ะยัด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 กันอ่ะ
<laughs> อักสังใน มึงท้ากูแยกก็แยกไป
นะ
แยกก็แยกกันไปแต่ที่แยกกันพวกต้องไปฆ่ามัง
ไม่เลยอ่ะ
มังทำหรือไม่ไล่อัวไม่ยอม
หนังรักนะนะนะต้องช่วยหนังด้วยอ่ะ
ไอ้ห่า หรือเราอัวตรงนี้
ต้องช่วยหนังนะไปจัดการให้นายหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวอัวไปฆ่ามัง
นาย
อัวจะบิดมอเตอร์ไซค์หน้าตั้งไปฆ่ามัง แล้ว
สัญญานะว่าพรุ่งนี้มึงจะไม่ออกไปไหน
ไอ้ห่าวังนี้ทั้งยางทั้งแม็กได้มาครบแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแยกกันไม่ได้แล้วเพราะพวกกังวังแยกมาแล้ว
ใช่แยกทางกันมาแล้ว
เออ
เออแยกมาล้าน
อัวไปกอง
สัญญากับหนังนะ
สัญญาเมื่อสายัง
ว่าเราจะไม่ยักจักกัน
<laughs> ถูกต้อง มันจะพูดอะไรแล้ว
หนังจะรอ
หรือเราอ้วตรงนี้โอ้จะไปฆ่าไอ้ไหนด้วยตักหัวสับหัวมันชอบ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 เอามาให้ดูเลย
ไล่เลย
ลงปัน
ชอบลี
ลงเหล่า
ชอบลี
ลงลอยถอยถอยถอยงีสี่ปัดเงา
มันถอยหนีด้วย
ลิงชิงวี
โอ้โห
ชิงชิงเห่า
อะไรเบี้ยวอ่ะ
เห่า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  วังนี้ไม่หองซะแล้ว ไม่เห่าซะแล้ว
โชคดี
หัวไปกองลืมซะเลยลืมเลย เดี๋ยวเจอกังเดี๋ยวเจอกัง
โชคดีนะ ไปแล้วอ่ะ
ไปได้เหรอจ้า
ใช่แล้ว
ใครน่ะ
ผัวพี่เองอ่ะ
โหดูสิ
ผัวลีผัวลี
<laughs> คู่เออเข้าไป